ทุกๆการไปต่อของเรานะคะ เริ่มต้นที่ตัวเราค่ะ ในการเดินนะคะ ไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตแบบไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหน เหตุการณ์ไหน ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เราจะต้องเดินไปในทุกๆวันอยู่แล้ว เพราะสิ่งเหล่านี้ค่ะจะเป็นองค์ประกอบจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานะคะ เดินไปได้ และสิ่งเหล่านี้ค่ะจะเป็นตัวกระตุ้น และเป็นตัวนำทางให้เรานะคะ ไปถึงเป้าหมายที่เราทำไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบข้างเราก็เป็นสิ่งสำคัญ สิ่งที่เราเรียนรู้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เรานะคะ เดินต่อไปได้ และทำให้เรานะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ เพราะแต่ละคนค่ะเลือกทางชีวิตไม่เหมือนกัน แต่ละคนไป ตามทางของแต่ละคนไม่เหมือนกันล้วนแล้วอาจจะได้เจอกันแล้วอาจต่างคนอาจจะต้องไปทางของตัวเอง บางคนอาจจะต้องไปในสิ่งที่ตัวเองชอบ ในสิ่งที่ตัวเองรัก และในสิ่งที่ตัวเองอยากทำค่ะ แต่สิ่งนั้นบางครั้งมันอาจจะทำให้เรามีความสุข สิ่งนั้นอาจจะทำให้เรามีความทุกข์ สิ่งนั้นอาจจะทำให้เราประสบความสำเร็จก็อยู่แล้วแต่ละคนในสิ่งที่แต่ละคนเลือกนั่นเองค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ยาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ